สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Pooh x9 นะครับผม วันนี้นะครับผม เราก็ได้ห่างหายจากการลงคลิปไปนานนะครับผมก็เนื่องจากการเรียนนะครับผมแล้วผมก็ป่วยด้วยนะครับผม ป่วยเข้าโรงพยาบาลเนาะก็เลยไม่ได้ทำคลิป วันนี้นะผมผมจะมารีวิวรูบิกที่มีชื่อว่า นี่แหละ มันก็จะกลับนะครับผมก็คือ TOPMAX X9PLUS นะครับผม หรือว่ารูบิกนะครับผมที่มีแม่เหล็กแต่ว่าราคาถูกมากๆนะครับผม ราคาที่ผมได้มานะผมมีราคาแค่ สามสิบเก้าบาท แค่นั้นเลยนะผม มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะลูกนี้ผมก็คือว่าซื้อมาก็เริ่มหลายวันแล้วนะครับผม สิ่งที่เราจะได้มาก็นี่ครับผมนี่ นี่คือรูบิกนะครับผม นี่รูบิกนะครับผม ส่วนนี่คือแถมขาตั้งด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีกล่องอุปกรณ์ด้วยนะ ขออนุญาตเอาออกนะ กล่องอุปกรณ์นะผม ในกล่องอุปกรณ์ก็จะมี น้ำยาแล้วก็ไขควง ความจริงจะมีคู่มืออยู่ในกล่องนะครับผม แต่ว่าคู่มือผมถอดเอาออกแล้วก็วางไว้ ตรงไหนไม่รู้นะ มาเดี๋ยวเราจะมาเลยนี่ครับผมดูดิอันนี้ผมมีการปรับแต่งแล้วนะ ก็คือปรับแล้ว ก็คือการหมุนอันนี้หรือว่าใส่น้ำยานะครับผม มีน้ำยาด้วยนี่เป็นน้ำยา เห็นไฟๆอย่างนี้เป็นน้ำยาหนืดนะผมทำให้รูบิกแบบมั่นคงหนืดนั่นเองเพราะว่ารูบิกของผมนะครับผม ตอนที่ได้มารอบแรกอะก็คือแบบลื่นเลยนะครับผมมันคุมไม่ค่อยอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเฉดสีนะครับผม เฉดว่าผิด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 โฟผิดโฟนี่เฉดสีก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็สีมาตรฐานนั่นแหละครับนี่มารูบิกลูกนี้ครับผมมีแม่เหล็กด้วยอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูความลื่นนะนี่เป็นเห็นไหมแต่ว่าแม่เหล็กไม่ค่อยแรงครับผมเนี่ยเห็นไหมไม่ค่อยแรงนะนะอ่านะครับผมปั๊บมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ผมก็ที่จับเวลาผมก็มีนะผมแต่ว่าไม่มีฐานผมก็เลยจะไม่ได้จับเวลาให้ดูนะถ้าเรียวของผมก็ประมาณหนึ่งถึงสองนาทีเพราะผมเพิ่งเล่นเป็นมาขอดูลูกนะผมสูตรที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้สูตรไปเรื่อยครับผมไม่รู้ว่าจะเป็น beginner หรือ ฟรีบอบีนะครับผมก็เป็นสูตรที่ผมเล่นไปเรื่อยๆเลยมาครับผมสามสองหนึ่ง นี่นะผม เก็บครบสี่ตัวได้แล้ว ต่อไปเราก็จะทำการเก็บ ชั้นหนึ่งนะครับ ปั๊บ ชั้นหนึ่งได้แล้วนะครับผม นี่นะครับผมชั้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะตรงกัน ต่อไปเริ่มทำการเก็บชั้นสองครับ นี่แค่นี้ครับผม ก็จะเก็บชั้นสองได้แล้ว ต่อไปทำการให้เหลืองเต็มครับผม ทำการเก็บเหลือง นี่เหลืองก็เต็มแล้วผมต่อไป เราก็ทำสูตรที่ เราจะทำการให้มันเป็นสูตรก้ามปู ไม่เชิงก้ามปูครับผม ในการทำใกล้เคียงสูตรจบปั๊บ ปั่นสูตรอีกรอบ นี่ครับผมสูตรก้ามปู แต่ที่ผมใช้ก็คือนี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ นี่ แค่นี้แล้วเราก็ได้หน้าเต็มมา นี่ผมก็ได้หน้าเต็มมาแล้วนะครับผม เราก็จะทำการปั่นสูตรเมื่อกี้อีกหนึ่งรอบ ปั๊บปั๊บปุ๊บนี่เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับรูบิกลูกนี้ครับผมสำหรับตัวผมก็ถือว่ามันก็เป็นรูบิกแม่เหล็กลูกแรกของผมผมก็คิดว่ามันก็ถือว่าลื่นมากเลยนะครับผม ลื่นพอที่แบบ เอาจริงนะเป็นรูบิกสามเก้าที่ถือว่า คุ้มราคามากๆมีมีราคาแค่สามสิบเก้าบาทแต่ว่ามีแม่เหล็ก แม่เหล็กมีถ้ามีแม่เหล็กของรูบิกนะเมื่อก่อนก็ หลายร้อยนะครับผมถ้าถูกก็สองสามร้อยแล้วแต่นี่สามสิบเก้าบาท นะครับผม ผมสั่งจากแอปส้มนะครับผมก็คงจะรู้กันอยู่ว่าแอปอะไร นะผม ลูกนี้ผม ถ้าให้คะแนนเนี่ยผมให้สักประมาณแปดเต็มสิบเลย เนื่องจากมีแม่เหล็กครับผมแต่ว่าแม่เหล็กก็ไม่ได้แรงมากนะแต่ว่า มีการปรับนะครับผมมา ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวผมจะหยอดน้ำยาให้ดู ผมจะโมรูบิกให้ดูเลย นี่ครับ อันนี้การหยอดก็คือ ตรงเนี้ยทุกคนอาจจะมันจะมีเป็นกลมๆก่อนนะปิดแล้วให้ทุกคนแกะและให้ทุกคนเอามีดเจาะ แล้วก็ทำการแหวกแบบนี้ แหวกรูบิกแล้วเราก็ใส่เลย บีบนะครับผม หนึ่งหยด แค่นี้ใส่แค่หยดเดียวพอ เพราะว่ามันจะมีการ น้ำยาไหลได้ นี่ทำการ บิด วอร์มให้น้ำยา ผมไม่ค่อยอยากใส่น้ำยานะรูบิกอยู่ข้างใต้นะครับผม ผมไม่ค่อยอยากที่จะใส่น้ำยามันเท่าไหร่ไม่ค่อยถ้าผมจะปรับรูบิกอะผมจะปรับทีเดียวแล้วผมจะไม่ปรับเลยนอกจากรูบิกมันจะ กลับมาลื่นเนี่ย แล้วเริ่มคุมไม่อยู่ครับหรือผมจะปรับอีกรอบนี่ นี่เห็นไหมรูบิก ผมก็ใส่น้ำยาแล้วนะ ซึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือรูบิกอะน้ำยามันจะมีกระเด็นออกมาแล้วมันจะทำให้พื้นผิวของรูบิกมันเออเรื่องพื้นผิวนะ อันนี้ออกแบบด้านหน่อยๆนะครับผม ปานด้านๆเงาๆประมาณนี้ นี่ผมก็อธิบายไม่ถูกเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ลองหาดูนะผมในแอปผม พิมพ์ไปนะผมว่า Rubik TOPMAX X nine PLUS นี่ ไม่ใช่สปอนนะครับผมแต่ผมก็มารีวิว อืม ชิป เช็ดเสร็จแล้ว นะแล้วเราก็จะเช็คนะว่าข้างในมันจะเป็น มันๆวาวๆมาแก้ให้ดูสักรอบก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผมรวม ที่ผมเข้าโรงพยาบาลก็เพราะว่าทำการ ผมแล้วเป็นโรคไส้ติ่งนะก็เลยต้องเข้า ทำการผ่าตัดไส้ติ่งผมก็เลยก็ได้ไปนอนโรงพยาบาลมาห้าคืน แล้วผมอยู่โรงพยาบาลห้าคืนนะ มาผมจะเริ่มแก้เลยสามสองหนึ่ง ผมก็จะรีวิวลูกนี้เพราะผมก็ยังไม่ ไม่ค่อยมีเงินนะผมเพราะว่า ยังไม่มีรายได้จาก YouTube เนาะ ก็ยังไม่ค่อยมีเงินเพราะว่าก็ไม่ลงคลิปมาหลายเดือนเลย ไม่ลงคลิปมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม ผมก็แบบ เอาจริงๆก็ เรื่องการเรียนแล้วก็ที่ ป่วยด้วยแค่นั้นแหละครับ อันนี้ก็ ใกล้จะหายแล้วนะครับผม ก็เลยมาทำคลิปให้กับทุกคนดู เพราะว่าผมอ่ะ ก็เป็นยังเป็นเด็กเนาะก็เราก็ยังแบบ จะหาอะไรทำงานอะไรเงี้ยก็ได้แค่แบบน้อยๆไม่กี่บาทนะผมก็ไม่ได้ทำ YouTube เพราะว่าผมคิดว่า YouTube เนี่ย ถ้าเราเริ่มดังเนี่ยเราอาจจะมีเงินเยอะนะผม จะได้แบบ เลี้ยงครอบครัวได้ เพราะผมได้ฝึกสคริปต์ด้วย เหลืองเต็มเลย แล้วก็ทำการ อ่ะเสร็จแล้วนี่ งั้นก็ ห้อง ก็ขอขอบคุณทุกคนนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมให้ช่องผมนะครับผมมี สามารถเปิดรับรายได้ได้จาก YouTube นะผมก็สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามา รับชมคลิปของผมแล้วก็ขอบคุณครับ แล้วก็ ไว้เจอกันนะครับ